I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I
สวัสดีค่ะ วันนี้เบเบสพามาดูบ่อบอลนะคะ บ่อบอลสไตล์บ้านเบเบสค่ะ ไหนเข้าทางไหนลูกบ่อบอลเข้าทางไหน มาทางนี้เอาเปิดประตูเข้าเลยครับ ก็ปิดประตูเนาะกันบอลออก นี่ค่ะ บ่อบอลเบเบสนะคะ ช่วงโควิดค่ะ พาไปเล่นบ่อบอลที่ห้างไม่ได้นะคะ แม่ก็เลยทำบ่อบอลให้เบเบเล่นอยู่ที่บ้านค่ะ มีสไลเดอร์ด้วยนี่ ลื่นลงมาแล้วก็ ลงมาบ่อบอลเลยค่ะ โอ้โห
นี่จะเอง
นี่
แรงเลย
ไม่แรงเลยเอาใหม่ที่ไหนเอาใหม่สิแรงไหม วิธีขึ้นสไลเดอร์นะคะ โอ้ย
นันตัน
ครับ นี่ค่ะนะคะประตูนะคะ ประตูทางเข้าที่ไว้เข้าเมื่อกี้นี้เนาะ เวลาออกก็ออกประตู ออกไปก่อนลูก ปิดประตูแล้วค่อยโยนบอลเข้ามาครับ เวลาออกลูกบอลก็อยากจะออกด้วยนะคะ เบเบ้ปิดประตู เรียบร้อยค่ะ บ่อบอลนะคะ DIY ค่ะ แบบ DIY ช่วงโควิดค่ะ ให้ลูกเล่นไปก่อน เอาเข้าหมดยังครับ หมดแล้วครับ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่พามาดูแผงกั้นเนาะ แผงกั้นบ่อบอลแม่นะคะ นี่แม่เอา กล่องนมค่ะ กล่องนมของเบเบ้ที่เบเบ้กินหมดแล้วนะคะ เอามาแปะก็เทปค่ะ เป็นกำแพงกั้นบ่อบอลค่ะ มันใช่ทางลงไหมลูก อ๋อทางลงแล้วก็ทางขึ้นได้ด้วยค่ะ โอ้โห อีกทีได้ไหมครับ มองไม่ทันเลยครับ อีกทีได้ไหมครับ อ๋อ โอ้โห บอลเยอะมากเลย เอารถดันไว้นะคะ เอาของหนักๆเนาะ ดันเอาไว้ค่ะ เวลาน้องเล่นนะคะ กำแพงจะได้ไม่ออกเนาะ เพราะกำแพงมันเบานะคะ กำแพงทำมาจากกล่องลังกล่องนมนะคะ นี่นะคะ รอยต่อแต่ละจุดเนาะ แม่ก็จะวางเอาของหนักๆนะคะ มาพิงไว้ มากั้นไว้ให้น้องนะคะ จะได้ กำแพงจะได้ไม่หล่นออกนะคะ นี่ค่ะ เวลาน้องออกเนาะ เอ้า โอ้ เข้าทางลัด <laughs> เข้าทางลัดเหรอลูก
ได้ตังเย้า
เข้าทางเข้า เข้าทางกำแพง
ตังเจ้า
เอาทางเข้า โอเคครับ
มีตังเจ้าด้วยดิ
มีทางเข้าด้วยนะ บอลเต็มเลยนะคะ ความสุขของเด็กๆค่ะ ได้นั่งเล่นอยู่ในบ่อบอล ชอบไหมครับ ทำอะไรครับ อ๋อ
นี่ไง ฮะ นี่ไง นี่ไงนี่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 
อ๋อ
นี่ไง
ประตูบ้านก็เป็นของเล่นนะคะ กี่โมงแล้วครับ
นี่ที่เดอะ
กี่โมงนะครับ
ที่โน
4 โมง มันใช่ไหมครับ
ไป นั่นไป
มันใช่ครับ ปิดประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวบอลออกนะครับ อ๋อ ยังปรับนาฬิกาไม่เสร็จนะคะ ต้องตั้งเวลาแป๊บนึง จะตั้งตรงไหมล่ะคะเวลาเนี่ย
ตั้งตรง
ตั้งตรง
ที่ไหนตั้งตรงแล้ว
โอ้โห สำหรับคลิปนี้เบเบ้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่อง Best Best Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เบสขอตัวเล่นบ่อบอลต่อกันครับ